การประชุมวุฒิสภาวันนี้เป็นนัดแรกค่ะ ภายหลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งตำแหน่งประธานและรองประธานค่ะ โดยวันนี้เป็นการพิจารณายติเกี่ยวกับการแก้ไขข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาค่ะ ซึ่งก็มีสวเสนอเข้ามาจำนวน ห้า ฉบับด้วยกันค่ะ ขณะเดียวกันสวนันทนาเปิดเผยว่ากลุ่มสวพันใหม่ก็เตรียมล่ารายชื่อเพื่อนสมาชิกนะคะ เพื่อที่จะออกแถลงการแสดงจุดยืนองค์กรอิสระนะคะ เกี่ยวกับข้อกังวลที่เข้ามากำหนดเปลี่ยนแปลงทิศทางการเมืองไทย โดยเฉพาะประเด็นการยุบพรรคการเมืองที่มาจากภาคประชาชนค่ะ โดยนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภามีคำสั่งนัดสมาชิกประชุมวุฒิสภาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งถือเป็นการประชุมนัดแรกหลังประธานแจ้งต่อที่ประชุมรับทราบพระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งประธานและรองประธานวุฒิสภาแล้ว จากนั้นมีวาระพิจารณาเรื่องด่วน คือการกำหนดวันและเวลาประชุมวุฒิสภารวมไปถึงการพิจารณายติเรื่องขอเสนอยติแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาฉบับที่พศ รวมทั้งหมด ห้า ฉบับที่สมาชิกวุฒิสภาเสนอเข้ามาและมีวาระพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดเป็นไปตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้าค่ะขณะเดียวกันวันนี้มีสมาชิกวุฒิสภาหลายคนก็ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับกรณียุบพรรคก้าวไกลที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาตัดสินในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้โดยนางนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาเปิดเผยค่ะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ข้อกังวลเฉพาะของคนไทยแต่เป็นข้อกังวลของนานาประเทศทั่วโลกไปแล้วที่ต่างก็ออกแถลงการณ์ในเรื่องที่องค์กรต่างๆที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนสามารถจะมายุบพรรคการเมืองซึ่งมาจากประชาชนได้ดังนั้นในส่วนของสวก็ควรมีแถลงจุดยืนชัดเจนในเรื่องนี้ด้วยซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาร่างแถลงการณ์ก่อนจะนำเสนอในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ซึ่งไม่ใช่แค่กลุ่มสวพันใหม่หรือเพียงสวกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นสวภาพรวมทั้งหมดว่าจะมีจุดยืนส่วนนี้อย่างไรพร้อมทั้งเชิญชวนให้กลุ่มสวทุกคนที่ตระหนักในเรื่องกลไกประชาธิปไตยมาร่วมกันลงชื่อในเรื่องนี้ด้วยค่ะด้านนางอังคณานีละไพจิตรสมาชิกวุฒิสภามองว่าคดียุบพรรคก้าวไกลในระบอบประชาธิปไตยไม่ควรเกิดขึ้นและหากทำได้ง่ายขึ้นก็จะเป็นปัญหาใหญ่ของรัฐธรรมนูญพร้อมเชื่อว่าทั่วโลกกำลังจับตามองเรื่องนี้อยู่ค่ะขณะที่ทางด้านนายปฏิมาจีรแพทย์สมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าอยากให้กระบวนการพิจารณาของศาลให้ความเป็นธรรมกับพรรคก้าวไกลพร้อมยอมรับเสียดายหากยุบพรรคก้าวไกลจริงโดยมองว่าพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านที่มีคุณภาพค่ะ